ซ่อมได้เหรอ
Marked a location.
รถเหรอ
คนยืนน่ะ
ว้าโหดเกิน
นั่งสองเวิร์นเหรอ
เนี่ยไอ้บาเบอร์นี่ยังอยู่ในบ้านฮะอยู่ฮะ
สี่ตัว อ๋ออยู่ชั้นสองไอ้วิทย์นี่มานี่มานี่นี่นี่
Marked a location.
ยิงพร้อมกันเลย หันยัง
อะไรวะ
แฮะพอยแฮะยิงพอยเลย
เออเอออ่ะจะยิงแล้วอย่า
เออหนึ่งสองสาม
ให้มาหา ยิงยิงเลย <laughs> ยิงหมดได้ โอ้โห
ลงไปเลย
เกือบตาย โอ้ไอหมูโหดเกินป่ะ เปื่อนมันจะอยู่ไหนกับฮูนี่กะฮะ
เหลือตัวเดียวเว้ย ตายแล้วเว้ย
เอ้า
หานี้เพื่อมันตาย อยู่ในบ้านอ่ะสมองไอ้มันหัน
อ๋อ
อ๋อมันไม่ได้ยินเสียงลบ มันระเบิดที่มัน เลยไม่ได้ยินเสียงหันยิง ได้ยินยัง อ๋อ
<laughs> เลือดแตกเลยนั่นน่ะ อย่างเงี้ย ให้ดักมันฝั่งนี้ รอวงใกล้ๆก่อน
อยู่ซ้ายเนอะ ฮะแล้วจะหลุมจะหลุม มาแล้วแล้วมาขวาละจะหลุมจะหลุมเลย
เย้ จะเหลือคนไม่ตายจ้าไอ้บ้าเบอร์กันเนี่ยไอ้อย่างเนี้ย
วงเป็นใจ วงเป็นใจ เออบาเบอร์
เออไอ้เชี่ยเนี่ย เฮ็ดผมเขาวิบวับวิบวับหืมไล่ฆ่าทั้งแมปเหรอไล่ฆ่าทั้งแมปเหรอจ้าจ๊กรู
มีกอซ่ากันเนอะ